บวันนี้เรามาทำ Honda Freed ทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ เป็นแบบพับสวยงามนะครับ ตัวเดิมของลูกค้าเป็นแบบรีโมทห้อยแยกแบบนี้นะครับ รีโมทตัวนี้เราทำให้ใหม่นะครับ เป็นแบบพับสวยงามนะครับ เก็บดอกได้ครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบรีโมทครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกครับ เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับ ล็อก ปลดล็อก test ระบบสไลด์ประตูนะครับ อ่า ตัวนี้ข้างขวานะครับ ระบบใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูระบบข้างซ้ายนะครับ ตัวนี้ข้างซ้ายนะครับ ระบบสไลด์ประตูข้างซ้ายใช้ได้นะครับ ปิดนะครับ test ระบบสตาร์ทครับ เสียบกุญแจบิด on สตาร์ทนะครับ รถสตาร์ทติดนะครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบ ล็อกประตูด้านในรถอีกทีนะครับ ล็อก ปลดล็อก ระบบใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทำกุญแจรีโมทเพิ่ม กุญแจหายหมดโทรมาครับ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สาม หก สาม